สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไมซุงค่านะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหอมท่าเดื่อนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ มีใครคิดถึงน้องหอมบ้างไหมนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะ น้องหอมก็ยุ่งๆงานนิดนึงนะคะ แล้วก็มีธุระไปนู่นไปนี่ตลอดเลยนะคะ และวันนี้นะคะ น้องหอมก็มาพร้อมกับทรงผมใหม่นะคะ เพิ่งไปตัดทำทรงผมใหม่มานะคะ ไม่รู้ว่าเข้ากับน้องหอมไหมนะคะ ก็มาครั้งนี้นะคะ น้องหอมก็ได้ไปตัดหน้าม้ามานะคะ แล้วก็แบบเออไปทำอ่าลอนผมดูนะคะลอนผมตรงปลายนะคะ อันนี้คือไม่เคยทำมาก่อนนะคะ ก็เลยแบบเออเห็นเขาฮิตกันนะคะ ก็เลยอยากลองทำดูนะคะ ถ้ามันโอเคก็เดี๋ยวจะไปทำผมแบบใส่น้ำยาแล้วก็ลอนแบบเออถาวรเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อยากลองทำดูอยากเปลี่ยนลุคใหม่บ้างนะคะ <laughs> โอเคหรือไม่โอเคก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเออทรงทรงแบบนี้ไม่เคยทำที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเข้ากับตัวเองไหมนะคะ โอเคค่ะนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้เจอน้องหอมประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็น้องหอมได้ไปเชียงตุงนะคะ พี่ท่านบางคนก็อาจจะรู้แล้วว่าน้องหอมไปเชียงตุงนะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าน้องหอมมีธุระไปนะคะ ก็ไปรีบไปแล้วก็รีบกลับนะคะ ไปแค่ สองสาม วันเองนะคะ แล้วก็ได้ไปหาพี่ใหม่กับน้องหอมหนุ่มแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยนะคะ ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะและวันนี้นะคะน้องหอมก็จะมา reaction คลิปให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นคลิปคลิปนี้นะคะ ก็คือน้องหอมได้รับอนุญาตจากเจ้าของคลิปเจ้าของคลิปนะคะ มานานแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้น้องหอมยุ่งงานนิดนึงนะคะ น้องหอมก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะมา reaction ให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ในคลิปก่อนนะคะที่น้องหอมเข้าใจผิดว่าเออคนพม่าไปอาศัยอยู่ในประเทศไทยที่จริงไม่ใช่นะคะ ก็คือน้องหอมเข้าใจผิดเองนะคะ ก็ที่จริงเป็นคนไทยเป็นคนเหนือนะคะ ก็ไปอาศัยอยู่ประเทศพม่านั่นเองนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่ reaction ไปผิดผิดถูกๆนะคะ <laughs> และในวันนี้นะคะน้องหอมก็จะมา reaction คลิปนะคะ เป็นคลิปชาวลูกหลานชาวอยุธยานะคะ ที่มาอาศัยอยู่ในประเทศพม่าของเรานั่นเองนะคะ และเรื่องราวนะคะจะเป็นมายังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยนะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เลยอยู่แล้วนะคะ แต่เป็นคนที่ชอบฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์นะคะ โอเคค่ะนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ประวัติศาสตร์นอกตำราวันนี้พาทุกท่านมาที่บริเวณริมคลองชเวตาซองในเมืองมันดาเลย์นะครับ ที่นี่คือที่ตั้งชุมชนมินตาสุที่แปลว่าย่านเจ้าฟ้า มีหลักฐานประวัติศาสตร์ของพม่าระบุนะครับว่าคลองนี้ขุดโดยชาวอยุธยาเพื่อเชื่อมมันดาเลย์ไปยังทะเลสาบตองตะมาน แล้วก็เป็นหนึ่งในแหล่งการตั้งถิ่นฐานของชนชั้นสูง แล้วก็ข้าราชบริพารชาวอยุธยาที่ถูกกวาดต้อนมาที่นี่เมื่อราว สองร้อยห้าสิบ ปีก่อนครับ
แต่เดิมทีเนี่ยต้องไปอยู่อังวะก่อน นะฮะการไปอยู่อังวะเนี่ยเขาจะพยายามกำหนด ว่าถ้าเป็นเจ้านายฝ่ายหญิงเนี่ยก็อาจจะเข้าไปอยู่ในรั้วพระบรมมหาราชวัง แต่เขาเป็นเจ้านายฝ่ายชายซึ่งเขาไปมาก เหลือเกินและพม่ามีลิสต์เอาไว้เนี่ยนะฮะไปตั้งเป็นหมู่บ้านเจ้าชาย แล้วคนอยุธยาที่ไปเนี่ยก็ไปตั้งเป็นหมู่บ้านโยเดียอยู่อีก นะฮะมีคนอยุธยาอยู่มากจนกระทั่งไปทำตลาดโยเดีย
แม้ว่าทุกวันนี้ชาวอยุธยาจะถูกผสมผสานทางชาติพันธุ์จนกลายเป็นชาวพม่าไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังคงมีร่องรอยบางอย่างปรากฏให้เห็นอยู่ครับ นี่คือประเพณีการก่อพระเจดีย์ทรายตามแบบวัฒนธรรมของชาวอยุธยาที่มีมาตั้งแต่รัชกาลของพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่านะครับมักจะทำในโอกาสสำคัญสำคัญเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันครับ
อันนี้เป็นอยุธยาโดยเฉพาะครับประเพณีการขนทรายเข้าวัด ครับเป็นของเราโดยเฉพาะแต่แต่ก่อนเนี่ยพอสิ้นสงกรานต์มันก็หมด จนตอนหลังเนี่ยเกิดความคิดที่จะก่อเป็น ถาวรอันนี้เป็นเป็นประเพณีที่มีต่อเนื่องมาโดยตลอดนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อตอนหลังเนี่ยเจดีย์บางองค์เนี่ยก็เอามาหุ้มปูน นะฮะและมีที่หนึ่งนั้นเนี่ยเขาทำ เป็นจารึก นะฮะระบุไว้ด้วย
วันนี้ที่ชุมชนมินตาสุนะครับลูกหลานชาวอยุธยาก็จะจัดงานประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่นี่เขาเรียกว่าเทศกาลตะจันนะครับซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีครับ ในวันแรกของเทศกาลชาวบ้านจะรื้อพระเจดีย์ทรายองค์เดิมที่สร้างเมื่อปีก่อนวันที่สองก็จะช่วยกันนำทรายมาสร้างเจดีย์สูงราวสามเมตรให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งวันนะครับแล้วก็พักวันหนึ่งก่อนที่จะนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดมนต์ถวายภัตตาหารแล้วก็จัดเฉลิมฉลองกันอย่างคึกครื้นในวันรุ่งขึ้นนะครับ ในช่วงสายๆครับทรายจำนวนมากก็ค่อยๆถูกเอามาก่อเป็นพระเจดีย์ทรายโดยมีเสาไม้เป็นแกนกลางนะครับขณะที่คนกลุ่มหนึ่งก็ช่วยกันตักทรายเพื่อนำขึ้นก่อองค์พระเจดีย์ คนอีกกลุ่มก็จะช่วยกันฉีดน้ำครับเพราะว่าไม่ให้ทรายแห้งจะได้สามารถเกาะตัวกันได้แน่นขึ้นนะครับ ตอนนี้เวลาผ่านไปกว่าครึ่งวันแล้วครับ การก่อพระเจดีย์ทรายก็มาถึงช่วงของการก่อส่วนยอดของพระเจดีย์ซึ่งชาวบ้านวางแผนเอาไว้ว่าจะให้มีทั้งหมดเจ็ดชั้นครับ ตรงส่วนยอดพระเจดีย์นะครับ ในแต่ละชั้นจะทำมาจากไม้ไผ่ที่สานเป็นแผ่นๆ แล้วก็เอามาเย็บให้เป็นวงกลม เพื่อนำขึ้นไปไว้บนองค์พระเจดีย์ แล้วก็เอาทรายค่อยๆเติมลงไปนะครับ กดอัดให้แน่นจนเต็มขอบความสูง และแน่นอนครับว่าน้ำก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ตลอดช่วงการก่อพระเจดีย์ทราย ส่วนยอดของพระเจดีย์จะมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเล็กเท่าไหร่ การเย็บแผ่นไม้ไผ่ก็ยากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ระมัดระวังเพียงพอไม้ไผ่ก็อาจจะแตกได้ ซึ่งนั่นก็หมายถึงต้องมาเริ่มกันใหม่ทั้งหมดครับ
အဲ့တော့တစ်ခုလုံးဖြစ်ရမှာဟာဝါလဲရမှာ ဝါလဲရ ဒီဒီဒီမပြောင်းလို့
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ ในที่สุดการก่อส่วนยอดพระเจดีย์ก็มาถึงชั้นที่เจ็ดแล้ว นี่เป็นพระพุทธรูปองค์เล็กๆครับ เป็นวัตถุมงคลที่นำถูกบรรจุลงไปในไหสีทองและสีเงิน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาครับ การนำเอาพระขนาดเล็กๆบรรจุไว้ในพระเจดีย์ก็เป็นคติความเชื่อนะครับ ที่ว่าถ้าหากในอนาคตพระพุทธศาสนาเสื่อมลง วัตถุต่างๆที่เสื่อมสลายไป คนรุ่นหลังก็อาจจะมาพบรูปสมมุติเหล่านี้ของพระพุทธเจ้าได้ เพื่อแสดงว่าครั้งหนึ่งที่นี่เคยมีความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นมาก่อนนั่นเองครับ เมื่อไหถูกฝังไว้ที่ส่วนยอดของพระเจดีย์แล้วนะครับ ก็จะถูกปิดทับด้วยโคลน จากนั้นก็ครอบทับด้วยส่วนรองฉัตรอีกชั้นหนึ่งครับ งานโครงสร้างขององค์พระเจดีย์ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเก็บรายละเอียด แล้วก็ตกแต่งองค์พระเจดีย์ให้เรียบร้อยเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ขอหยุดไปแป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้นะคะน้องหอมขอบอกเลยว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ น้องหอมก็เป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศพม่านะคะ แต่ว่าทุกๆสงกรานต์นะคะ ก็ไปสงกรานต์ที่นี่เขาก็จะเรียกตาจันนะคะตาจันก็แปลว่า สงกรานต์นั่นเองนะคะเป็นภาษาพม่านะคะก็ขอบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่คือตั้งแต่เล็กจนโตนะคะไม่เคยเห็นแบบว่าเขาสร้างเจดีย์ที่เป็นทรายขึ้นมาแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะและเมื่อกี้ก่อนที่เราจะชมคลิปกันนะคะก่อนเริ่มต้นคลิปเนาะก็จะเห็นว่าเป็นเจดีย์ทรายเราเข้าใจว่าเป็นเจดีย์ทรายนะคะและน้องหอมก็คิดอยู่ว่าเออแบบตรงเป็นท่อนเป็นท่อนขึ้นไปนะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะทีแรกนะคะก็เข้าใจว่าเขาทำมาจากทรายนั่นเองนะคะแต่พอดูไปนะคะก็ที่ไม่ใช่เลยนะคะเขาทำมาจากไม้ไผ่แล้วก็ทำแบบเป็นรูปวงกลมแล้วก็เอามาซ้อนกันให้มันเป็นเจ็ดชั้นนั่นเองนะคะก็ทีแรกก็งงอยู่นะคะว่าทำมาจากทรายแล้วคนเขาขึ้นไปได้ยังไงนะคะก่อจนสูงมากนะคะว่าเขาทำได้ยังไงนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เราก็เข้าใจแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนที่เหลือกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสร้างเจดีย์ทรายนั่นเองนะคะ
ขณะที่การก่อองค์พระเจดีย์ก็ดำเนินอยู่นะครับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังผสมปูนขาวและก็สีขาวเข้าด้วยกันครับ นี่คือสิ่งที่จะใช้สำหรับขั้นตอนสุดท้ายของการก่อพระเจดีย์ทรายในวันนี้ครับ เมื่อพร้อมแล้วชาวบ้านก็จะช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่งแต้มองค์พระเจดีย์ เพียงไม่นานนะครับจากองค์พระเจดีย์ทรายก็กลายเป็นเจดีย์สีขาวโพลนทั้งองค์เว้นไว้เฉพาะส่วนที่จะใช้รองรับฉัตรที่จะยังคงสีทองเอาไว้เท่านั้นล่ะครับ แม้การก่อพระเจดีย์ทรายจะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับแต่ว่าในวันสุดท้ายของเทศกาลตะจันหรือสงกรานต์ลูกหลานชาวอยุธยาเหล่านี้ก็จะยังจัดให้มีพิธีเฉลิมฉลองโดยจะนำส่วนฉัตรที่เตรียมไว้ขึ้นไปประดิษฐานไว้บนส่วนยอดของพระเจดีย์ครับ จริงๆแล้วทุกวันนี้แทบจะไม่มีชาวบ้านคนไหนนะครับที่สามารถบอกได้ว่าตัวพวกเขาคือเชื้อสายชาวอยุธยาอย่างชัดเจนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้ตรงกันก็คือประเพณีก่อพระเจดีย์ทรายแบบนี้ไม่ใช่ธรรมเนียมของชาวพม่าทั่วไปแล้วก็เป็นวิถีของบรรพบุรุษที่พวกเขายังจะต้องรักษาให้คงอยู่ต่อไปครับ
ตอนนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืออย่างที่บอกนะคะว่าเออน้องหอมก็ไม่เคยเห็นจริงๆนะคะที่จริงมันคือประเพณีของคนชาวอยุธยานั่นเองนะคะก็ทีแรกก็คิดอยู่นะคะว่าเออไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะว่าเออคนพม่ามาสร้างเจดีย์แบบทำทรายอะไรเงี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆนะคะเออเฉพาะลูกหลานอยุธยาเท่านั้นนะคะถึงจะรู้นะคะว่าเป็นประเพณีทุกๆปีนะคะว่าจะสร้างเอ่อว่าจะทำอะไรนะคะและอันอย่างเช่นในคลิปนี้ที่บอกมานะคะก็เป็นเขาต้องทำสร้างเจดีย์ทรายขึ้นมาทุกๆปีเลยนะคะพอเขาทำออกมาแล้วก็มันสวยมากนะคะทีแรกก็คิดว่าทำมาจากปูนนะคะ จากที่รูปรูปภาพที่เห็นนะคะ มันเหมือนแบบทำมาจากปูนมากเลยนะคะ สวยมากทำออกมาได้ดีมากเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ไปประเทศนั้นนะคะ เราก็คงไม่เคยเห็นนะคะ แน่นอนเพราะว่าที่นี่นะคะ ที่นี่หมายถึงว่าภาคตะวันออกที่น้องหอมอยู่นะคะ ไม่มีใครทำแบบนี้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ ก็เพิ่งมาเคยเห็นในคลิปนี้นั่นเองนะคะ สุดยอดเลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ และก่อนอื่นนะคะ น้องหอมก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของคลิปนะคะจาก ช่องประวัติศาสตร์นอกตำรานั่นเองนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะดูประวัติศาสตร์นะคะ ก็สามารถ search เข้าไปดูใน YouTube ได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหอมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ